โอเคเซนหลิง อะไรนะ อันติ โกบ้าแอคแท็กก็คือหมีเล็กคูแล้วก็ ไพโรนาโด ไพโรนาโด ไพโรนาโดไพโรนาโดท่องไว้ครับไพโรนาโด โอเค อะไรนะ Lightning Rose
Let's spark things up a little.
ก็
Don't waste my time.
เจสกิน ความจำสั้นจริง อันติของหนิงกวงเลยนะ Star Shatter อ้าวจบแล้วเหรอ เอายัง โอเค Star Shatter โหล่วงเลยอย่างรวดเร็ว โห ชอบแล้วอ่ะหนิงกวง โอเค เป็นแร่หินที่ค่อนข้างโอเคเลย ท้าทายสำเร็จ คือเป็นแบบ ตัวละครธาตุหินที่ ดีกว่า โนเอลเยอะเพื่อง่าย ถ้าปั้นดีๆนะโอเคฮะสนุกสนาน ออกครับไปรับรางวัล โอเครับ 15,000 มาล่าโย่รวยเลย โอเคก็เป็นการทดสอบพรสวรรค์เพื่อให้เราได้ทดลองใช้ตัวละครใหม่ๆแล้วก็ <laughs> ให้เรามีความอยากในการ เปิดตู้และกาชานั่นเอง เกมมีเป้าหมายประจำวันมาใหม่ครับไปเวลสีม่วง5ใบดีมาก ขอมาใหม่แล้วข้ามวันไปแล้วนะเหล้าที่มีรสชาติแห่งอิสรภาพป้ายโอ้3 กิโล ทางไหนวะเขตตะวันตกเฉียงใต้หลีเย่เลยโอเคฮะลงหลีเย่ ไป teleport หลีเย่ เหล้าที่มีรสชาติแห่งอิสรภาพ คุยกับใครดี
But
โอเค เตเตอเตอกุยเตอ
That's not being honest.
กุย
That's just plain.
เตอกุยนะครับโอเค ธุรกิจนี่มันทำยากขึ้นเรื่อยๆเลยนะทำไมเหรอ โอ้ฉันหมายถึงธุรกิจร้านเหล้าที่ฉันทำอยู่นี่มันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ร้านอาหารเครื่องดื่มอย่างที่พวกเราทำอยู่นี่ เมื่ออยู่ไปนานๆมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะ ข้อดีก็คือยิ่งอยู่นานก็ยิ่งมีชื่อ และเมื่อยิ่งมีชื่อก็ยิ่งมีลูกค้าและได้รับเงินมากมายแน่นอน แต่สิ่งไม่ดีก็คืออาหารเครื่องดื่มน่ะมันเบื่อกันง่าย ถ้าร้านใหญ่และมีสินค้ามากมายก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าร้านเหล้าน้อยๆของฉันนี่ก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไร พวกลูกค้าหน้าเดิมเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและมากันน้อยลงทุกทีทุกที ฉันได้ยินว่าที่เมืองมอนสเตดนั้นมีกิจการร้านเหล้าเฟื่องฟูมากเลย แดนดิไลออนไวน์ที่ทำขึ้นจากดอกแดนดิไลออน นั่นน่ะดังมากเลยนะ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าดอก แดนดิไลออนนั้นสามารถเอามาหมักทำเป็นเหล้าได้ด้วย แต่ว่าฉันก็ทำได้ แค่ต้องลองแหละนะ เธอช่วยไปที่มอนสเตดให้ฉันสักรอบและเอาดอกแดนดิไลออนมาให้ฉันทีได้ไหม โอเค เรามีแดนดิไลออน seed อยู่แล้วนะ งั้นยังไงก็ช่วยหน่อยนะ แล้วฉันจะมีของตอบแทนให้ พวกเราชาวหลีเย่น่ะพูดจริงทำจริงอยู่แล้ว โอเคฮะ เธอหาแดนดิไลออนเจอไหม เจอเยอะแยะ
Upon the fallen tiger.
เอาไป ส่งมอบ อ๋อ ต้องการแค่1ชิ้นเองนะ ฉันลองดูก่อนละกัน ดูซิว่าพอจะใช้วิธีหลีเย่มาทำกับดอกแดนดิไลออนได้ไหม โอ้ ของนี่ให้เธอรับไปสิ ฉันเอาดอกแดนดิไลออนมาเพื่อลองหมักทำไวน์ที่ว่าคงจะต้องทดลองกันหลายครั้งเลยทีเดียว ยังไงถ้าใช้ดอกแดนดิไลออนหมดแล้ว ครั้งหน้าก็คงต้องรบกวนเธออีกแล้วนะ ยังไงช่วยหน่อยล่ะ เย่เหล้าที่มีรสชาติสุขภาพ quest สำเร็จง่ายๆเลยนะ ได้ Silk Fiber มา2นะรางวัล quest รางวัลคำขอก็ Primogem เวจิป EXP มอล่า โอเค
Not yet.
สวยงาม ไปคำขอต่อไป คลื่นถาโถม โอเค มาค่อนข้างลำบากนิดหน่อย โอเค ลุยเลย มันเป็นกลางน้ำมาเกาะกลางน้ำ โอเค ฝนไฟ ชื่ออะไรนะ ลืมไปอีกแล้ว ขอดูชื่อเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะได้พูดFury Rain กับ Explosive Pocket โอเค ความจำไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้แก่แล้ว โอเค บุก Explosive Puppet โอเค Violet Arc อันนี้จำได้ Violet Arc เป็นลูกบอล
You're in for a little shock. You're in for a little shock.
แล้วก็สามารถ ชาร์จได้ Violet Arc ชาร์จ
Come a little closer. Blitz.
ตูม โอเค อะไรขอดูท่าของบาบาร่าหน่อย Let the show begin กับ Shining Vehicle Let the show begin ตุ้ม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  โอเค
Surrender and I'll be gentle.
อะไรนะ Lightning Rose โอเค มาใหม่ครับมีศัตรู โอเค อะไรนะของพระเอก <laughs> โคตรจำสั้นจริง Palm Vortex กับ Gust Surge โอเค Palm Vortex ตุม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  โอ้ยังมีเสริมอีกมากำลังเสริมมาอีก Gust Surge ตูมเอาเผาไป โอเค Violet Arc แบบลูกบอล แบบ Violet Arc แบบชาร์จ
Blitz.
ตูม อ้าวทำไมมีเวทไปอยู่ไหนแล้วโอเค บิลลี่เวนอ้าวไปทำตัวนั้นจะตั้งความตั้งใจจะทำตัวไอธรรมชาตินี้ โอเค Palm Vortex ตูมโอเคล่วงมาใช่ไหมล่วงมาก็ จัดการ Palm Vortex ตูมเย่คือถาโถมครับพอสำเร็จโอ้ของตอบคือ ไม่ได้ปรุงอาหารจ้าเก็บเดเลไล มีทั้งสีเขียวสีฟ้าโอเคมีซีสกอร์ damage score ก็ dividing score ฮะ dividing score นะไม่ใช่ damage นั่นมัน damage mark โอเค C score dividing score สวยงาม มาอยู่ไกลมากตรงเซาทะเลตรงเกาะตรงนี้เลย โอเคครับมีไปเวลก็มาเวลให้กับดีลุกหน่อยครับ ต้องการใช้ดีลุกอย่างแรง โอเคเวล39ก่อนนะแล้วก็ใช้3ดาว โอเคอุ้ยเกินมา 2,000 เลยเหรอ โอเคเติมไป3ใบก่อน3ดาวแล้วก็เติม2ดาวไปอีก2ใบ3ใบโอเค เติมไป130หน่วยโอเคเอาไปเลย เวล40แล้วพลังชีวิตสูงสุด 7,400 โจมตี4 6 7อู้โจมตีมันเยอะกว่าใครๆนะป้องกัน392ไม่น่า5ดาวนะ โอเคเลื่อนขั้น
You should really
ของไม่มีจ้า ต้องไปฆ่าไพโรเลจิสไวโอเค ค่อยว่ากัน39 40โอเคไปต่อ เจอกล่อง นี่แนะไอตัวเวท ท่าอะไรนะ <laughs> ดูท่าก่อนแป๊บนึง ก็คือถ้าเป็นท่า skill ท่าธรรมดาคือ Searing on slash on slash เหรอ slash หรือ slash เหรอ slash slash แล้วกัน Searing on slash กับถ้า ulti ก็คือ Dawn นะ Dawn โอเค Dawn ตูมนกไฟพูดนกไฟยังดีกว่าอีกนะ Searing Onslaught โอ้โห มีดาบไฟ โอ้ยโอ เคปาล์มวอเทค ตูมโอ้ย นี่นะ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  โอเคกล่อง Exquisite Chest มีใบเวลกับ Artifact โอเคแล้วมอล่าณจุดนี้นะ ทางตะวันทางเหนือของ กุยลี่เพลนนะ ด้วยหอสังเกตการใช่ไหม เก็บปาล์มวอเทคตูม ตรงนี้ทำลายได้ไหม ไม่ได้ โอเคอันนี้ โอเค Searing Onslaught Searing Onslaught โอเค อะไรนะ Lightning Rose โอเคครับขอสำเร็จนะแค่ทำลายหอคอย ก็ จบเลยดีไหม <laughs> อยากลุยต่อ โอเค อะไรนะ อะไรกัสกัสนะ กัสเซิร์ช โอเค กัสเซิร์ช โอเคเรียบร้อย จบไหม ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหา ของใหม่ไม่เคยคุ้นหูครับไม่มีสัจจะในหมู่โจร แต่เราคุ้นหูในการใช้คำนี้ในภาษาไทยนะฮะโอเค อยู่ไหนเอ่ย ไปทางไหนล่ะอ๋อข้างบนซ้ายบนโอเค ว้า หมู่โจรก็คือมีหมู่โจรนั่นเองใช่ไหมโอเค ตูมเข้าไป
Another test subject.
โอเค อันติดอนตูมลุ่งอรุณนั่นเอง โอเคแล้วก็ เซลิงออสลอส โอเค ปาล์มเวอร์เทค โอ้เอาโยนแช่แข็งซะงั้น โอเคอันติของบาบาร่าชื่อ <laughs> Shining Miracle Shining Miracle แล้วก็ Let the show begin โอเคคิวทีมก่อน โอเคปาล์มเวอร์เทค นี่นะ โอ้ยมีกำลังเสริมมา โอเค อะไรกัดกัดนะ กัสเซิร์ช Feeling Oslus ดอน โอ้นี่โอ้ลากกันไปสวยงาม โอเค Lightning Rose
Surrendering will be gentle.
นี่ ค่อยมีอะไรหน่อย ภาคแล้วได้พูดค่าแล้วนะถ้าไม่ตายชื่อถ้าไม่ตายนี่มันก็ได้ฟิลเหมือนกันนะ ไม่มีสัจจะในหมู่โจรคำขอสำเร็จ โอ้สุดยอด โอเคหมดนะ เย่ สวยงาม ต้องบอกตำแหน่งแผนที่ไหมเนี่ยก็บอกสักหน่อยก็ดีนะตรงทางเหนือของ คือบางทีมันหายไปเนาะ ที่ตรงนี้มันกุยลี่เพลนป่ะ อ๋อกุยลี่เพลนอยู่ตรงนี้อ๋อโอเคตรงนี้มันอะไรวะทำไมไม่ค่อยมีชื่อตรงนี้เลย โอเคตะวันออกของเขา อ้อซางนะครับ BP quest ประจำวันล็อกอินเข้าสู่เกมแล้วก็คำขอประจำวัน4ครั้งโอเค BP level 4.5 แล้ว ตอนนี้แล้วไปเปิดวาร์ปตรงนี้แล้วก็ไปเปิดดันตรงข้างล่างนี้นะรอการค้นพบตรงนี้ตรงจือหยุนคลาสนะ โอเค วังอะไรสักอย่างวัง ไทชาน แมนชั่น ไป ทางทิศใต้ของตรงนี้ไปครับ เข้ากับกองครับลุย เจเซลิงออสลอส โอเค ดอน โอเคแล้วก็
Come a little closer.
ไวโอเลตอาร์ค
You're in for a little shock.
ลูกบอล ปาเวอร์เทค ตูม กัส ไอเกลเอ๊ะกัสอะไรนะ กัสเซิร์ช โอเคก่อแตกแล้วใช่ไหมพระเอกลุยเลย ดีลูกอะไรนะท่าอะไรนะ Sealing Onslaught ใช่แล้ว โอเค ปาเวอร์เทค ปาเข้าไป Violet Arc
You're in for a little shock.
Violet Arc
You're in for a little shock.
แล้วก็ Let the show begin โอเค Violet Arc Violet Arc แบบชาร์จ
You're in for a little shock. You've been a naughty boy.
ตูม Power Tech อุ้ยอุ้ยหลบก่อนโอเคหลบได้อยู่ โอเค Lightning Rose
Try not to enjoy this too much.
ชื่อท่าไม่ตายดีกว่า อันตรงอันตินี่จะได้พูดน้อยลงใช้เยอะแล้วเฝือ โอเค อันติ แต่ก็อันติแล้วก็ตามด้วยชื่อถ้าไม่ตายก็ดีนะอันติดอน ตูมเรียบร้อยตัวใหญ่ อุ้ยดอกเยอะมากตัวใหญ่เนี่ย เกธนูใช่ไหมธนูเจอลิซ่า ชาร์จไฟ ลงมา ผมขึ้นเลยแล้วกัน ปามเวอร์เทคนี่แน่ แรกเลย เรียบร้อยโอ้โห ประตูเยอะจริงตรงนี้พีเชียเชสนะก็สมกับที่ได้กล่องดีด้วยนะ โอ้มีสีม่วงมานะตอนที่แฝกเวอร์เซอร์เกอร์อินดิโก้ ฟีเดอร์แล้วก็ไบเวลสีม่วงเหมือนกัน เบอร์เซอร์เกอร์โบนกอบเลตโอเค ก่อนจะไปใส่อาร์ติแฟกต์บอกสถานที่ก่อนณจุดนี้ทางตะวันออกไกลจากเขาออสางนะ กับหนิงกวงบ้างฮะหนิงกวงเราก็อยากจะเล่นแล้วรู้สึกดีฮะเมื่อกี้ทดลองใช้ โอเคเมื่อกี้ถ้วยมาใหม่เป็นสีม่วงใช่ปะ สีม่วงคือสีดาวโอเคเบอร์เซอร์เกอร์ไม่มีในเซตเลยเหรอโอเคแล้วเราแทนกับอะไรอ่ะ โอเคเทอรี่ด็อกเตอร์ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวหา อันที่เป็นเบอร์เซิร์ก ด้วยนะนอกจากถ้วย หาแป๊บหนึ่ง ที่แบบส่วนหัวเบอร์เซอร์เกอร์ ก็เป็นเซต2อันเพิ่มอัตราคลิกขึ้น 12% ปึ้งแทนที่หมวกที่เป็น3ดาวแต่บวก4ไปแล้วนะ โอเค ปึ้ง ตามนี้ หนิงกวงนี่รอวัน พัฒนาตัวละครนะแต่ก็เอาเข้าทีมมาหน่อยก็ดีนะแวบๆแต่ตอนนี้เอาดีลุกเข้าก่อนตอนนี้กำลังเห่อดีลุกอยู่5ดาวเฮ้ยหนิงกวงมา4ดาวยังไง ตามนี้ artifact ที่เราปรับปรุงไป artifact 5ดาวชิ้นเดียวของเรา <laughs> อยู่กับดีลุกนะเพื่อความ เก่งกาจวัสดุไม่เกิน3ดาวใส่ลงไปเลย เพราะว่า เพิ่มเลเวลแล้วโอเค เพราะว่าอะไรเพราะว่า artifact ที่เราใส่อยู่ก็คือ4ดาว5ดาวแล้วก็3ดาวที่ค่อนข้างจะสูงแล้วนะ ก็เลยเอา3ดาวที่เหลือ มา เป็นวัสดุในการเสริมพลัง artifact ที่มีอยู่ได้เลยนะโอเคแต่ต้องเลือกวัสดุที่ไม่เกิน3ดาวนะ โอเค EXP เพิ่มขึ้น2เท่าเลยครั้งนี้เย่เป็นบวก2บวก3อันนี้เป็น artifact ที่ชื่อว่า Gladiator Nostalgia โอเค Nostalgia เติมพลังสำเร็จบวก4โอเค โอ้มี1ดาวเต็มเลยเนาะ โอเคไปเรื่อยๆบวก5โอเคบวก6โอเค Gladiator นี่เน้นเรื่องของ HP จริงๆนะพลังชีวิต บวก8บวก9บวก10 EXP เพิ่มขึ้น2เท่าดีมาก บวก11บวก12เรียบร้อย 12.6 นะก็ทำให้มีพลังชีวิต สำหรับชิ้นนี้นะ 3,100 พลังโจมตี 37 อัตราคี 3.5% พลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 11.7% นะและพลังป้องกัน บวก 16 หน่วยโอ้เยอะแยะนะ attribute ของ 5 ดาวนี้ โอเคสวยงามล็อกเลยฮะ artifact นี้ต้องล็อกไว้โอ้สุดยอด Flower of Life สวยงาม ดีลุก โอ้แถวนี้มี Ruin Guard เยอะเหมือนกันนะ ผ่านทางที่เห็นเยอะอยู่โอเคเปิดจุด teleport นะ ณจุดนี้ตรงนี้มีวิวสวยไหมโอเควิวพอใช้ได้โอ้ งามเหมือนกันนะ โอเคทางตอนออกเฉียงเหนือของจือเหยียนคาสนะ โอเคลงไปทางใต้ต่อเพื่อเปิด ดัน โอเคไม่ต้องขับไม่ต้องปีนเขานะว่าอ้อมไปข้างๆ กล่อง หิน ตรงนี้ ณจุดนี้ทางเหนือของจือเหยียนคาสนะ มีรุนกาดตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย มาปกติแล้วนะ คือถึงแม้จะ emulate เป็น Xbox 360 จากจอย Play 4 มันก็ ไอตัว ปุ่มบังคับเนี่ยมันก็ไม่เป็น L3 R3 แล้วนะ ก็คือเป็น D-pad ขึ้นขวาเรียบร้อยนะครับ ตอนตรงเปลี่ยนตัวก็โอเคดีขึ้นนะเขาสงสัยเขาแก้บั๊กแล้ว เขาก็ถือว่าเป็นบั๊กของเขาด้วยไงเขาก็พยายามทำให้ดีขึ้น โอเค กัสเซิร์ หามุมอยู่ ให้มันไปได้หลายๆตัว โอเค Let the show begin นี่นะ พิซซ่า
You're in for a little.
วอเทคอะอะไรนะ Vortex Arc เฮ้ย Violet Arc ดิ Violet Arc
You're in for a little shock. You're in for a little.
Violet Arc แล้วก็เดินน้ำไปด้วย แต่มันทำแต่เนี่ย เกเซียลิงเอาส์ลอช ทำลายเสาไปด้วยเลย แน่ลงมา ปาบัวเทค โอเคเริ่มคุ้นชินกับชื่อมากขึ้น <laughs> คือถ้า อ่านเขาเรียกว่าพูดบ่อยๆมันก็จำได้แหละ แต่แรกๆก็อาจจะเปิด ทบทวน <laughs> ในเมนูพรสวรรค์บ่อยหน่อยนะ โอเคกล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แผนที่นี้ทางเหนือของจือเหยียนคาสนะ เข้ากับของสักการะแหมมาซ่อนตรงเหลือบตรงนี้เลยนะ <laughs> ช่างมาหาที่ซ่อน โอ เค จีโอพูลัสอีกหนึ่งนะครับณจุดนี้ ทางเหนือของจือเหยียนคาสนะฮะ ตามไหล่เขาตรงนี้นะ โอเคแล้วเมื่อกี้มีอะไรเหมือนเป็นปริศนาหินแสงเดี๋ยวลองดู โอเคมีแท่นหินแสงอยู่ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้หินแสงโอเค ดีลุก ไปลง จุด ง่ายๆ แท่นเดียวนะ เป็น common chest นะ ง่ายๆมาเลยได้ช็อป common chest นะจุดนี้ ทางเหนือของจือเหยียนคาสเช่นเดิมนะ บรรยากาศรอบๆเป็นเช่นนี้ สวยงาม เจอกล่องตรงนี้เลย Sealing Outslot นี่นะไหนกล่อง เอ้ยไหนเวท โอเค อันติดอน โอเคตัวเวทอยู่ไหน ครับตัวเวท นี่แน่ตัวเวทเดี้ยง ร้อย ตูมโอเค ปามัวเทค อ้าว เรียบร้อยใช่ไหม โอเค Exquisite Chain นะ ณจุดนี้ทางเหนือของจือเหยียนคาเช่นเคย บรรยากาศรอบๆเป็นเช่นนี้ แล้ว นี่แน่ตูม ปามเวอร์เทคตุบตุบตุบตูม ตายไหม เกลอย่างรวดเร็ว Exquisite Shade มี Teaching of Diligence ด้วยตรงนี้ ทางเหนือของจือเหยียนคาสนะ